อืม
ยังอ่ะ โอ้โดดว่ะ
ลืมตา
<laughs> มาเด้อครับพี่น้องมากินตำเหลาทะเลกันโอ้เนี่ยหนวดหมึกกับกุ้งสด โอ้แซ่บๆพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขนครับผมมาแล้วครับมาแล้วมาเจอกันกับหลานสาวคือเก่าลุงกับหลานพี่น้อง ถามเพิ่นเพิ่นมักกินหยังอยากกินหยังปีใหม่เดี๋ยวจัดให้ เพิ่นบอกว่ากุ้งกับหนวดหมึก จัดเพิ่นเลยครับตำเหลาทะเลกุ้งกับหนวดปลาหมึก ไปพี่น้องได้ที่ละแซ่บๆกันครับ มื้อนี้บ่มีเส้นเด้อมื้อนี้ครับพี่น้องขาดเล็กเส้น <laughs>
ให้ชิมหน่อย
ด้วยกัน สุดยอดพี่น้อง มาพี่น้องมา นี่กุ้งตัวใหญ่นี่พี่น้อง
อืม
จังได
แซ่บ
<laughs> กุ้งหวานแห้ง หวานเนาะกุ้งเนาะ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง
อืม
แซ่บ ที่เมืองหนองเมืองกรุบกรุบยื้ออย่างจ่า สดน้ำพี่น้อง ผักในสวนคือเก่า ผักหลงจามากินครับ กรุบบ่ปลาหมึก เนาะ ตัวใหญ่ๆเนาะ ไปไหนกันเลย
ไอเดียม
<laughs>
จะไปกินไอติม
สวัสดีครับก่อนนั่งลงนั่งสวัสดีครับก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเอาโชว์หน้าหน่อย
สวัสดีครับก่อน จะไปไหนครับ
ตา
ดังไปซื้อ
ไอติมเหรอ
ไอเดียม
<laughs> ไปลูกไปซื้อติมเด้อ
รองเท้าล่ะไม่ใส่รองเท้าไม่ต้องไปนะ
กินต่อพี่น้อง
อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะเนาะ บ่สำบาย
ตาบอกให้สบายเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทำหา ก็เลยพามา
พี่น้องรักษาตัวนำแหน่เด้อจ้า
รักษาสุขภาพอยู่
อากาศมันเปลี่ยนแม่นรักษาสุขภาพ
สตาร์ทรถให้หน่อย
<laughs> เดี๋ยวส่งคลิปเลี้ยวเดี๋ยว <laughs> ผู้สาวผู้หญิง
อืม
ใหญ่ๆสัก ใหญ่ๆผู้ชายสตาร์ทรถให้ แล้วบางสันทำยังเนี่ย <laughs> ว่าหยอดลงเบียร์ครับ
อืม
อยากมันเป็นน้ำแม่เดียวนะ
อืม อืม
ไปแล้วพี่น้องแม่กันลูก <laughs> ซื้อขนม
อืม แบบ
<laughs> แซ่บเนาะ หอมของเรา อยู่ที่สวนสดมึงนะ
อืม มันสิส้ม
มันหอมเลยบัดเนี่ยถ้าสมต้องหอมเลยละกินกันทะเลเนาะ ฮะ
อืม
โอ้ย9 บาท3,000นี่แหละขายหอมพี่น้อง
ขายเอาสังคม
ขายเอาหนา
อืม
เอาตา โอ้แซ่บพี่น้องครับ อืม อืม ตัด ครับ หนังแข็ง ปลาหมึก แซ่บ เบิ้งตัดยังไง โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม ทีเด็ดเลย ลมพัดดีดีพี่น้อง อืม
อืม
บู ลมแห้ง
ดู
ลมแห้ง ลมหัวกุดพี่น้อง บ้านผมเอิ้นลมหัวกุด มันหมุนนะพี่น้องมันหมุนจังซี่หมุนดิน กินลูกเข้า เปล่ากินลมแห้ง
อืม
อืม อืม อืมกินเข้า สดกินลง ยังอ่ะ ขอโดดว่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องผู้นึง <laughs> ตึกตาพี่น้อง ลุยผมก็ดี อืม ครับ ครับพี่น้อง อืม ใช้เดียวได้บัดนี้ อืม เข้าใจแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนึง <laughs> เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับในการกินบ่สุภาพหรือว่ากินมุมมาม น้องจาเธอบักพริกเขาหน่วยตาไปอาลาดพี่น้องครับ ฝากลำลาพี่น้องอยู่ฝากสวัสดีพี่น้องอยู่น้องจาก็ดี เอาสำหรับมื้อนี้ผมก็หลานสาวหรือว่าผมผู้เดียวนี่ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ